สวัสดีครับผม มื้อนี้ มาอีกแล้วพี่น้องฉลอง 10,000 ซับครับผม เฮามาฮอดแล้วครับผมฮอด 10,000 ซับแล้ว ดีใจหลายพี่น้องมื้อนี้เฮาสิพามาเฮ็ดเมนูเด็ดครับผม ทอดไข่บ่แม่นครับผมบ่เล่น มื้อนี้เฮาสิพามาจุ บ่แม่นจุเนื้อเด้พี่น้องให้เบิ่ง จุปลาแซลมอนครับผมที่เฮาไปตลาดมาล่ะพี่น้อง เฮาสิมาจุสู่กิน <laughs> สู่เบิ่งมาซิมมาเบิ่งนำกันครับผม มาพี่น้อง แล้วแล้วครับผมแล้วแล้วบ่ได้ถ่ายตอนเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้มากินเลย ยำแซลมอน
แซลมอน
ยังไงครับ แซ่บครับผม นี่พี่น้องเฮาสิมาจุพี่น้อง ทอดไข่ก็มีอีหลีบ่แม่นบ่เล่น มาครับผม มาพี่น้อง มาซิมนำกันครับผม จุ นี่พี่น้อง มันแซ่บบ่ ปลาที่เฮาไปตลาดมื้อนั้นนะครับผม ซื้อมากับแม่บ้านมื้อนั้น มาพี่น้องจุ คันสิจุตับจุหยังมันซ้ำนะพี่น้อง ซ้ำเขาเจ้า เอาแปลกๆเลย พี่น้อง
ยกไป
เดี๋ยวเบิ่งเดี๋ยวเบิ่ง
ยกไป
นี่พี่น้อง ยำปลาแซลมอนใส่บักม่วง ม่วงส้มครับ
สูตรแม่บ้านมั่ว
สูตรแม่บ้านครับผม สูตรแม่บ้านเฮา มา โอ้ จวดจ้าดครับผม ขอท่าขอท่า เผ็ด
จางบ่
บ่ เผ็ดดี สุดยอดแล้วพี่น้อง ลองให้ผมเนี่ย แซ่บด้วยครับผม ดีใจหลายพี่น้อง ได้หมื่นดอก ขอบคุณทุกซับทุกไลค์นะครับผม โอ้ นี่พี่น้อง
ต้องกินกับผัก
มามาครับผม
แซ่บเลย
เจ้า แซ่บพี่น้องแซ่บ จุแซ่บแซ่บเนาะ เอา
ลองมากันนะ
มาจุดีกว่ามันเผ็ด แซ่บอยู่ นี่พี่น้อง
โอ้ย ใจเราใช่ไหม
โอ้
เผ็ดแล้วอะไรตาบอกอะไรเรื่องพี่ไก่
แซ่บพี่น้องครับ โอ้ตอนไหนวะ ใส่เค็งๆ
น้องมันตอนนั้นเนาะ เป็นไง
นี่พี่น้อง แซ่บ
มาย่างมันเลยจ้ะ มันปลาเค็ม
ลองยำมันพี่น้อง
ใส่บกม่วง
ยำใส่บักม่วงแซ่บแซ่บ
จะว่ามันเผ็ด
มองห้องเผ็ด บ่สวงเอามันสวงเลย แซ่บพี่น้อง เกือบแล้วพี่น้องเกือบแล้วมื้อนี้ เกือบบ่ได้ มาฉลอง9,000อยู่ในเกาหลีเลย รถห้างทั้งทางด่วนไหมพี่น้อง เดี๋ยวผมสิขึ้นรูปให้เบิ่ง ไปครับผม นั่นแหละพี่น้อง ประมาณนั้นแหละครับผม <laughs> เกือบบ่ได้กลับมา โชคดีโชคยังดีพี่น้องยังบ่ทันฮอดหม่อง แซ่บครับผมแซ่บ มาแล้วพี่น้องมาแล้วเบิ่ง
ผสมกินอ่ะ
กิน
เร็ว เขาเรียกกินไหม ตอนถึงไหม
โอ้ย ยำปลาแซลมอน
ลองแบบ ดูได้อีกว่า
สุดยอดเลยพี่น้อง
นะครับ
ไปแล้วพี่น้อง แซ่บหลาย อิ่ม ไปแล้วครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่พี่น้อง ขอบคุณทุกซับทุกไลค์นะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจครับผม อยากเห็นอิหยังอยากเบิ่งอิหยังก็คอมเมนต์มาได้พี่น้อง ผิดพลาดอะไรก็บอกได้ครับผมคอมเมนต์มาข้างใต้เลยครับผม ไปแล้วพี่น้องคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ